สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปกิน บะหมี่กรอบ ต้มยำนะคะ ขออภัยนะคะที่พูดสะดุดนิดนึง คือร้านนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราไปกินค่ะ เรารู้สึกว่ารสชาติก็คือสุดยอดเลยนะ อร่อยนะ เส้นหมี่กรอบคือกรอบมาก แล้วก็ ถ้วยนี้คือธรรมดาค่ะ แต่ว่าได้เยอะมาก อยากให้ทุกคนไปลองทานกันนะคะ อันนี้คือเราไม่กินกุ้งฝอยนะคะ แล้วก็เลยตักออก แล้วก็จะมีตัวแคบหมูให้ด้วยใส่ใน ตัวน้ำต้มยำมาเลยค่ะ สำหรับเราเราไม่ค่อยกินเปรี้ยวกินหวานเท่าไหร่ แต่ว่าร้านนี้คือเรา รู้สึกว่ารสชาติมันโอเค มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มค่ะ แล้วก็เผ็ดไม่มากค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทานกันนะคะ ร้านอยู่แถวที่ ตรง ซอยวัดนาพร้าวอะค่ะ ดูจากการเคี้ยวก็คือแบบอร่อยจริงค่ะ แต่สำหรับถ้าใครไม่ชอบกินตัวเส้นหมี่กรอบก็ ลองเป็นเส้นอื่นๆก็ได้นะคะ